สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมอยู่กับรถ Honda HRV ป้ายแดงนะครับคันนี้ติดตั้งกันแบบ Full System เลยเริ่มจากระบบจอด้านหน้าก่อนจริงๆคันนี้มีจอมาแล้วนะครับแต่มาเปลี่ยนใหม่ครับเป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้ว RAM 8 ROM 256 นะครับมาพร้อมกล้องรอบคันทัชสกรีนแบบไหลลื่นอย่างแน่นอนรองรับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix หรือว่าแอปพลิเคชันทีวีออนไลน์นะครับ ด้านหลังมีจอหัวหมอนขนาด 12.5 นิ้วไว้ให้เด็กๆใช้งานด้วยเรียกได้ว่า work มากๆนะครับในส่วนของระบบเสียงใช้เป็น groundzero ลำโพงคู่หน้าเป็น groundzero ยูเรเนียมนะครับ Power Amp ใช้เป็น Mercury C480 ปรับจูนผ่าน DSP groundzero 6-8X นะครับ ในส่วนของตัว sub ใช้เป็น sub Audison ขนาด 10 นิ้วเรียกได้ว่าบึมบัมเหลือล้นกันเลยทีเดียวนะครับการติดตั้งเป็นแบบไหนการใช้งานเป็นอย่างไรและคุณภาพเสียงหลังจากติดตั้งดีขนาดไหนตามผมไปชมกันดีกว่าครับ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนะครับนี่คือจอตรงรุ่นเนี่ยติดตั้งในรถ Honda HRV ตัวใหม่เป็นระบบ Android หน้าจอขนาด 10 นิ้วมาพร้อมกล้องรอบคัน ตัวกล้องรอบคันสามารถทัชสกรีนนะครับดูมุมมองแบบนี้ได้นะฮะซ้ายขวานะครับด้านหน้าด้านหลังเนี่ยสามารถทัชสกรีนได้หมดสามารถปรับมุมกล้องเป็นแบบ 2D ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบมุมมองแบบ 2D นะครับอันนี้คือ ตัวจอ Android พร้อมกล้องรอบคันทัชสกรีนหน้าจอได้เลยนะครับตัวจอสามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าเป็น Google Map นะครับหรือว่าแอป YouTube นะครับ Netflix TV ออนไลน์ JOOX Spotify เนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานได้หมดทัชสกรีนขึ้นมาเนี่ยบอกได้เลยว่ารวดเร็วมากๆนะครับเนี่ยฮะกดเป็นมากดเป็นมานะครับเนี่ยฮะสั่งงานด้วยเสียงได้ The Mask Singer เนี่ยครับการค้นหาต่างๆเวลาเราขับรถเนี่ยสามารถที่จะ สั่งงานด้วยเสียงได้เลยเรียกได้ว่า ครบทุกการใช้งานจริงๆแล้วก็ระบบเสียงดีในรถคันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปลองฟังกันว่าคุณภาพของเสียงหลังจากติดตั้งลงในรถ Honda HRV คันนี้กับชุดลำโพง groundzero ยูเรเนียมเสียงดีขนาดไหนเราไปฟังกันดีกว่าครับ
คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปลิ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นคงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้เพราะกูนั่งมองดาว ถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจ ไหวแต่นี่คือท่าทองที่มาฟัง
เป็นไงบ้างคุณผู้ชมครับกับคุณภาพเสียงได้ยินบอกแล้วว่าลำโพง groundzero เป็นลำโพงที่เสียงดีมากๆเลยนะครับ มาบวกกับตัว sub Audison นะฮะวางด้านหลังแบบนี้โหเบสเหลือล้นจริงๆ ใครที่ชอบฟังแนวตึบๆนะครับรายละเอียดดีๆ ฟังในรถก็ได้ ฟังนอกรถก็ดีเนี่ย groundzero ชุดนี้ตอบโจทย์แน่นอน นอกจากนั้นตัวจอระบบ Android นะครับยังใช้งานได้อย่างหลากหลาย มาพร้อมกล้องรอบคันให้ภาพคมชัด ตัวภาพเนี่ยสามารถปรับได้เป็นแบบ 2D ก็ได้ หรือว่าเป็นแบบ 3D ก็ได้นะครับ ด้วยการ touch screen ผ่านหน้าจอเรียกได้ว่าครบทุกการใช้งานจริงๆ กับรถ Honda HRV ป้ายแดงคันนี้ คุณผู้ชมอยากติดตั้งระบบเจ๋งๆ ในรถของคุณนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์เบอร์โทรครับ 023834555 หรือว่า add Line มาสอบถามกันได้ พิมพ์ @ sign ตามด้วย Mirage Audio นะครับ ก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าลาแล้วครับ สวัสดีครับ